อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ DAONUEA Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้อยู่กับเจ้าลำโพงบลูทูธยี่ห้อ Marshall รุ่น Stanmore II นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นลำโพงสวยหรูสุดคลาสสิกที่ผมเลือกใช้ Stanmore II นั่นเองครับ Marshall เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ลำโพงชั้นนำสุดคลาสสิกนะครับที่เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ 1962 โดยคุณจิม Marshall ในยุคเริ่มแรกของบริษัทเนี่ยนะครับก็เริ่มโด่งดังมาจากการสร้างแอมป์กีตาร์หรือแอมป์ขยายเสียงกีตาร์ไฟฟ้านะครับตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ซึ่งนักดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะครับต่างก็ออกมายอมรับในคุณภาพของตู้แอมป์จึงเกิดเป็นเรื่องเล่ากันมาแบบปากต่อปากนะครับรวมไปถึงวงดนตรีหลายๆวงที่ยอมรับนะครับจนทำให้พัฒนาไปจนถึงการผลิตลำโพงบลูทูธยี่ห้อ Marshall มามากมายหลายรุ่นนะครับโดยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็สมัยผมเด็กๆนะฮะสมัยเรียนมัธยมนะครับผมก็ชอบซื้อซีดีมาดูคอนเสิร์ตนะครับซึ่งเป็นวงระดับประเทศระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สังเกตเห็นบนเวทีก็จะมีลำโพงหรือแอมป์กีตาร์แบรนด์นี้แหละครับ Marshall ฮะลำโพง Marshall Stanmore II เนี่ยนะครับเป็นลำโพงที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องเสียงนะครับเพราะว่ามีดีไซน์ที่เรียบหรูพรีเมียมสะดุดตามากๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่หลงรักดีไซน์แบบย้อนยุคคลาสสิกหลงรักความเป็นแบรนด์ Marshall นะครับแค่เอามาตั้งไว้บนโต๊ะทำงานเฉยๆก็สามารถเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านได้แล้วล่ะครับด้วยขนาดน้ำหนักของตัวลำโพง Marshall Stanmore II นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับแล้วก็ใช้ปลั๊กไฟเสียบใช้งานตลอดนะครับจึงเหมาะกับการใช้งานภายในบ้านมากกว่าการพกพาไปในที่ต่างๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับด้วยคุณภาพเสียงที่ให้มาเต็มเปี่ยมขนาดนี้นะครับการนำเจ้า Marshall Stanmore II ไปใช้ในสวนหน้าบ้านหรือว่าจะจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวปาร์ตี้กับเพื่อนๆก็ทำได้สบายๆเท่ๆเลยนะครับผมเจ้าลำโพง Marshall Stanmore II ตัวนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบสายสัญญาณ RCA ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นสายสีแดงสีขาวติดมาให้ด้วยทางด้านหลังนะครับทำให้ลำโพงตัวนี้ยังสามารถรองรับการเสียบการใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์มากยิ่งขึ้นตั้งแต่เครื่องเล่นแผ่นเสียงยุคเก่าๆทีวียุคเก่าๆแล้วก็สมาร์ททีวีก็สามารถใช้งานได้ สบายๆครับผม ฟีเจอร์คร่าวๆของ Marshall Stanmore II เนี่ยนะครับ ตัวลำโพงมีระดับเสียงที่กว้างให้กำลังขับสูงถึง 80 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับ 2 Tweeter แล้วก็อีก 1 Subwoofer นะครับ ปรับระดับเสียงได้กว้าง รองรับการใช้งานได้ทุกห้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดฟังเพลงเบาๆก่อนนอน ฟังเพลงดูหนังในห้องนั่งเล่น รวมไปถึงการจัดปาร์ตี้กลางแจ้งแบบตึบๆ ก็สามารถทำได้แบบสบายๆเลยครับ เรื่องสัญญาณการเชื่อมต่อบอกเลยนะครับว่าเสถียรมากๆเลยนะครับ รองรับอุปกรณ์ไร้สายได้หลากหลาย รองรับ aptX นะครับ ก็จะเป็นบลูทูธ 5.0 รองรับ aptX Technology ช่วยให้สัญญาณการเชื่อมต่อเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการหน่วงเนี่ยนะครับ ก็คือระหว่างภาพแล้วก็เสียงน้อยลงนะฮะ เชื่อมต่อในระยะไกลสูงสุดถึง 30 ฟุตเลยทีเดียวนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไร้สายได้ตั้งแต่สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ไปจนถึงคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้นะครับ แม้ว่าจะเชื่อมต่อกับมือถืออยู่ แต่เดินไปยังห้องข้างๆ ก็ฟังได้แบบ ไร้รอยต่อเลยครับ อันนี้ดีมากๆครับผม Control Your Sound หรือแผงควบคุมก็สามารถปรับได้ดั่งใจเลยนะครับ ควบคุมความดัง ปรับโทนเสียงเบส treble ได้ตามใจชอบด้วยแผงควบคุม ด้านบนลำโพงนะครับ ให้อารมณ์ย้อนไปในยุคอนาล็อก อยากจะเพิ่มเบสก็ทำได้ดั่งใจ อยากจะเพิ่มความดังให้กำแพงบ้านสั่นเลยก็หมุนได้เลยครับ หรือ อยากจะควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Marshall Bluetooth ก็สามารถทำได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยครับ แล้วปุ่มควบคุมต่างๆนี้ก็ให้แสงไฟแสดงตำแหน่งไฟ LED นะครับ ที่สามารถบอกได้อย่างแม่นยำนะครับ ว่าตอนนี้เราปรับอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับ ก็สามารถลดหรือเพิ่มความสว่างได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบเสียบสายทั้งช่องสัญญาณแบบ AUX in 3.5 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า Universal Audio หรือว่า RCA in นะครับสำหรับใครที่ต้องการเสียบเข้ากับ Smart TV เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็สามารถเสียบสายสัญญาณเข้า RCA in ได้เลยนะครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
ผมเลือกซื้อลำโพงบลูทูธ Marshall Stanmore II ตัวนี้นะครับ เอาไปฟังกับบทเพลงอะไรก็ดูดี ฟังสนุก ฟังเพราะไปหมดเลยนะครับ โดยจุดเด่นของเขานั่นก็คือการให้เสียงเนื้อร้องที่ชัดถ้อยชัดคำนะครับ เนื้อเสียงหนา ได้น้ำได้นวลนะครับ มีการแบ่งมิติความลึกของเสียงให้กับชิ้นดนตรีนะครับ ทั้งย่านเสียงสูง แล้วก็เสียงต่ำ เรียกได้ว่าลงตัวมากๆเลยครับ ผมแล้วก็ลำโพง Marshall Stanmore II คู่ใจตัวนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป ผมเอ DAONUEA Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ